คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่ ทั้งคุณยาย คุณน้า คุณพี่
งับ
ป้อนแบบงับแบบไม่เลิกเลย
ให้ใจเย็นๆถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาลูก ถอยกลับมา
สงสัยต้องบอกให้เอาชุดมาเปลี่ยนแล้วมั้งคะเนี่ย
ก็เอาแต่น้ำให้น้องไม่ต้องเอาเส้นให้
เส้นกินเลยอร่อย
นี่พระจะมาถูกเด็กผู้หญิง
จริงเลยโยนไม่ลงเลย
อย่าช้าๆดิจี จ้า
ที่ปอนน้องพอ ค่าของมาเยอะเนาะ
แม่น
เนาะ
ไอ้ป้อน
ลูก ลูกลาวคักแม่
ป้อนบ่ทันปากยื่นนาจนจะยื่นไปในถ้วยพุ่นน่ะ
ไอ้ป้อนก็กินแม่นั่น
ใช่ อ่ะดูดูดู เอ็มอย่าแกล้งหลานดิ
เดี๋ยว
เอ็ม
ลูกทำไม
เป็นนงเป็นเนนหัดแกล้ง